บทที่ 41 เจตภูต แขกคนสุดท้ายกลับไปแล้วและท่านพระครูก็ขึ้นไปเขียนหนังสืออย่างชั้นบนของกุฏิแล้ว นายขุนทองกำลังเก็บแก้วน้ำเพื่อเตรียมจะไปล้าง หญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในกุฏิ เขาจึงรีบบอกนางว่า ยายหลวงพ่อเพิ่งขึ้นข้างบนเมื่อสักครู่นี้เองพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกัน บ้านอยู่ไกลหรือเปล่าล่ะยายน่ะ อยู่อ่างทองโน่น ยายขอขึ้นไปพบท่านเดี๋ยวเดียวนะ นางบอกเป็นเชิงขออนุญาต ไม่ได้หรอกยายเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูจะพาไปหาที่พักพรุ่งนี้เช้ายายค่อยมาพบท่าน โชคดีนะที่พรุ่งนี้เป็นวันพระไม่งั้นยายก็ต้องรอถึงบ่าย 2 โมงท่านจึงจะลงรับแขก หนุ่มวัย21บอกกล่าวพลางมองนาฬิกาที่ฝาผนัง ขณะนั้นเป็นเวลา 2 ทุ่มตรง แต่ยายต้องพบท่านวันนี้ไม่เป็นไรท่านไม่ลงยายขึ้นไปหาท่านเองก็ได้ ยังไม่ทันที่นายขุนทองจะเอ่ยปากห้าม หญิงชราผู้นั้นก็เปิดประตูเดินขึ้นไปชั้นบน นายขุนทองเดินตามไปที่ประตูแต่ปรากฏว่าเปิดไม่ออก นางคงจะลงกลอนเอาไว้ รู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านด้วยเกรงจะถูกหลวงลุงดุ หญิงชราลงมาเมื่อไรจะต้องต่อว่าเสียให้เข็ด โทษฐานที่ขัดคำสั่งเลขาส่วนตัวของท่านเจ้าของกุฏิ อ้าวโยมปั่นมาได้ยังไงนี่ ท่านพระครูทัก รู้ว่าฝ่ายนั้นเป็นอัมพาตลุกไปไหนมาไหนไม่ได้ ฉันมาลาหลวงพ่อจ้ะพรุ่งนี้ตอน ตี 4ฉันจะไปแล้ว นอนทรมานมาหลายปีเหลือเกิน ทิดขำเขาจะได้หมดภาระเสียที คำบอกเล่าของนางปั่น ทำให้ท่านพระครูรู้ได้ว่า ร่างที่นั่งพับเพียบอยู่ต่อหน้าท่านนี้ มิใช่กายเนื้อ หากเป็นเจตภูต จะไปเหรอ แล้วโยมได้อะไรไปล่ะ ท่านถาม อะไรในที่นี้ท่านต้องการหมายถึงบุญหรือบาป เพราะสองสิ่งนี้เท่านั้นที่มนุษย์จะเอาติดตัวไปยังภพภูมิหน้าได้ ส่วนสมบัติพัสถานที่เป็นวัตถุธรรม ไม่มีใครเอาไปได้แม้เหรียญบาทเพียงอันเดียวที่ลูกหลานเขาเอาใส่ปากให้ก็ยังต้องเป็นของสัปเหร่อไปในที่สุด ฉันได้บุญไปจ้ะหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อเมตตาฉันแท้ๆ ไม่งั้นฉันก็คงต้องพกบาปไป นางพูดอย่างรู้บุญรู้คุณ ดีแล้วที่โยมเลือกไปวันพระ พรุ่งนี้เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ แล้วก็เป็นวันพฤหัสด้วย อาตมาไม่ใช่คนถือฤกษ์ยาม แต่ก็ยังชอบวันพฤหัส เพราะเป็นวันพ่อแม่ครูอาจารย์ จ้า ฉันก็กำหนดจิตว่าจะขอตายวันพระ จะได้ไปถือศีล ไปปฏิบัติกรรมฐานข้างบนโน้น นางหมายถึงสุคติโลกสวรรค์ ดีแล้วล่ะโยม แล้วก็อย่าติดสุขเสียจนลืมการปฏิบัติล่ะ ชีวิตข้างบนนั้นสุขสบายกว่าในโลกมนุษย์ เขาก็เลยพากันประมาทมัวเมา ครั้นพอหมดบุญก็เลยต้องไปทุคติ จ้ะหลวงพ่อ ฉันจะไม่เป็นอย่างพวกเขา หลวงพ่อสอนให้ฉันฝึกสติ ฉันก็จะใช้สตินี่แหละ คอยเตือนใจฉัน ถูกต้องที่สุด โบราณท่านสอนเอาไว้เป็นคำกลอนว่า ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนลืมเตือนใจตนหล่นอบาย การเตือนตัวเองไว้เสมอก็คือการมีสตินี่เอง เมื่อไรที่ขาดสติ โอกาสที่จะตกไปในอบายภูมิก็มีมากขึ้น จ้า แล้วหลวงพ่อต้องไปเผาศพฉันด้วยนะจ๊ะ เผาเมื่อไรล่ะ ฉันสั่งทิศเขาไว้แล้วว่าให้สวดพระอภิธรรม7 วัน วันที่8ก็เผาเลย จะได้ไม่เป็นภาระลูกๆเขา เห็นทิศเขาพูดว่าหมดห่วงแล้ว จะมาขอบวชอยู่กับหลวงพ่อ ยังไงฉันก็ฝากเขาด้วยแล้วกัน เขาเกิดมาเป็นคู่เวรคู่กรรมของฉันแท้ๆ ท่านพระครูหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา เปิดหน้าที่ตรงกับวันที่6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2517 เขียนลงไปว่า เวลา2 ทุ่ม เจตภูตของนางป่านมาจากอ่างทอง เพื่อบอกว่าพรุ่งนี้เวลาตี 4จะทิ้งร่าง เจตภูตนั้นมีจริงอย่างไม่ต้องสงสัย จดเสร็จจึงเงยหน้าขึ้นถามนางป่านว่า ศพเผาที่วัดไหน เวลาเท่าไร วัดโบสถ์ตอน4 โมงเย็นจ้ะ แล้วทิศเขาคงมาเรียนให้หลวงพ่อทราบอีกครั้งหนึ่ง ฉันเห็นจะต้องลาละจ้ะ เดี๋ยวทิศเขาจะสงสัยว่าทำไมหลับนานนัก นางกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วจึงลุกออกไป นายขุนทองถือถาดใส่แก้วน้ำที่ล้างแล้วเดินเข้ามา เห็นนางปั่นเดินออกประตูกุฏิไป จึงวางถาดลงแล้ววิ่งตามหมายจะไปต่อว่า เขาวิ่งตามไปจนถึงประตูวัด ทั้งที่เห็นหลังอยู่ไวๆแต่กลับตามนางไม่ทัน ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงแก่ๆท่าทางขี้โรคคนนั้นจะเดินเร็วถึงป่านนี้ เมื่อนางเดินลับตาและหายไปในความมืดเขาจึงเดินกลับกุฏิขึ้นไปเรียนท่านพระครูว่า หลวงลุงฮะเมื่อกี้มียายแก่คนหนึ่งมาขอพบหลวงลุงหนูห้ามเขาก็ไม่เชื่อเปิดประตูขึ้นไปจนได้แถมใส่กลอนอีกด้วย หนูไม่รู้จะทำยังไงเลยคอยจ้องจะต่อว่าตอนแกลงมาเสร็จแล้วก็ตามแกไม่ทันเสียอีกหลวงลุงจะด่าจะว่าหนูก็เชิญได้เลยเพราะหนูผิดไปแล้ว นายขุนทองก้มหน้าสารภาพ ข้าไม่มีอะไรจะว่าเองหรอกเจ้าขุนทองแล้วข้าก็ไม่ได้คิดว่าเองทำผิดอะไร ผู้หญิงคนที่เองเห็นน่ะคือโยมป่านเมียนายขำ ได้ยินดังนั้นนายขุนทองถึงกับสะดุ้ง หลวงลุงว่าอะไรนะฮะ นี่พ่อหนูไปแอบมีเมียแก่ๆไว้ตั้งแต่เมื่อไรกัน เขาเข้าใจว่าท่านพระครูหมายถึงนายขำผู้เป็นบิดาของเขา ท่านเจ้าของกุฏิจึงต้องขยายความให้ฟังว่า นี่เขานายขำอ่างทองพ่อเองเขานายขำสิงห์บุรีมันคนละขำกัน ยังมีขำลพบุรีขำอยุธยาขำนครสวรรค์อีกนะ ที่ข้ารู้จักน่ะ อ้อมีขำสุพรรณอีกคนหนึ่งด้วย แล้วหลวงลุงว่าคนไหนหล่อที่สุดฮะคนไหน เองก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเรื่องความหล่อ เองดูคนแค่ที่หล่อไม่หล่อเท่านั้นเองหรือ ก็จะมีอะไรให้ดูมากไปกว่านี้ล่ะหลวงลุง หนูเป็นคนสวยก็ต้องสนใจคนหล่ออยากมีแฟนหล่อๆมันถึงจะคู่ควรกันหรือหลวงลุงว่าไม่จริง หลานชายย้อนถาม นี่เจ้าขุนทองถ้าเองไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้จะมาพูดกับข้าก็ขอเชิญลงไปได้ข้าจะทำงานละ แหมหลวงลุงละก็อะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องไล่กันด้วยหนูอุตส่าห์เป็นห่วงแทบแย่ หลานชายต่อว่าไกลๆเอ็งมาห่วงอะไรข้าล่ะเฮ้อเจ้าขุนทองห่วงอะไร ห่วงสิก็ยายปั่นแกเป็นผู้หญิงแล้วหลวงลุงก็เป็นผู้ชาย ขึ้นมาคุยกันในที่ลับยามวิกาลเช่นนี้ใครเขารู้เข้าหลวงลุงจะต้องถูกคารหานินทา แต่ก่อนหลวงลุงเคร่งครัดในเรื่องเช่นนี้มากแต่ทำไมวันนี้ไม่เคร่งครัด หลวงลุงน่าจะให้แกลงมาคุยกันข้างล่างหรือไม่ก็เรียกหนูขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนถึงจะถูก ที่หนูพูดมานี่หลวงลุงว่าผิดหรือเปล่า ท่านพระครูรู้สึกพอใจในความรอบคอบของคนเป็นหลาน จึงอธิบายให้เขาฟังว่า ข้าขอบใจที่เองเป็นห่วงแต่เองไม่ต้องวิตกหรอกเพราะโยมปั่นเขาไม่ได้เอาร่างจริงมาด้วย ที่เองเห็นนั้นเขาเรียกว่าเจตภูต หมายความว่ายังไงฮะ หลานชายไม่เข้าใจก็หมายความว่าโยมปั่นเขาเอาวิญญาณมาไม่ได้เอาร่างมา เขาเป็นอัมพาตไปไหนมาไหนไม่ได้มาหลายปีแล้ว วิญญาณที่ออกจากร่างขณะที่นอนหลับนั้นเขาเรียกว่าเจตภูต แล้วแกมาหาหลวงลุงทำไมหรือฮะ มาบอกว่าพรุ่งนี้ตอนตี 4แกจะตายให้ข้าไปงานเผาศพแกด้วย เป็นไปได้หรือฮะหลวงลุงหนูไม่อยากจะเชื่อว่าคนเราจะสามารถรู้วันตายของตัวเองได้ ถ้าเป็นผู้วิเศษก็ว่าไปอย่าง ไม่ต้องถึงกับเป็นผู้วิเศษหรอกเจ้าขุนทอง อย่างข้าก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษมาจากไหนข้าก็ยังรู้วันตายของข้า หลวงลุงพูดเล่นหรือเปล่าหลอกหนูเล่นใช่ไหม ไม่ได้พูดเล่นแล้วก็ไม่ได้หลอกข้าพูดจริงๆถึงเองก็เถอะถ้าอยากรู้วันตายเองก็รู้ได้หากเองปฏิบัติกรรมฐาน โอ้ยหลวงลุงอย่าเพิ่งพูดถึงความตายหนูยังไม่อยากรู้เพราะยังไม่อยากตาย แหม คนกำลังอยู่ในวัยขบเพาะจะให้ตายซะแล้ว นายขุนทองตีโพยตีพาย นี่แหละคนไม่เอากรรมฐานก็แบบนี้แหละเหมือนกันหมดทุกราย แบบนี้นะแบบไหนฮะ ชายหนุ่มย้อนถาม ก็แบบเองไงของแท้ไม่เอาจะเอาแต่ของปลอม ท่านพระครูว่าหลานชาย แล้วของแท้ของหลวงลุงน่ะคืออะไรล่ะฮะ ก็กรรมฐานน่ะสิ ถ้าเองมาปฏิบัติกรรมฐานเองก็จะสามารถรู้วันตายได้ โยมปั่นแกก็ปฏิบัติข้าก็ปฏิบัติ รู้ดีกว่าไม่รู้นะเจ้าขุนทอง อ้อยเซ็งตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ได้ยินแต่กรรมฐานกรรมฐานจนรำคาญจะแย่แล้ว หลวงลุงไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วหรือฮะ ไม่มีอีกแล้วกรรมฐานนี่แหละดีที่สุด ดียังไงฮะ หลวงลุงช่วยบอกหน่อยเถอะเผื่อบางทีหนูอาจจะเปลี่ยนใจมาชอบมันก็ได้ ท่านพระครูคิดว่าคราวนี้คงจะโน้มน้าวจิตใจของนายขุนทองให้มาสนใจการปฏิบัติได้ จึงอธิบายให้เขาฟังว่า ประโยชน์ของการปฏิบัติกรรมฐานนั้นมีมากมายเท่าที่ข้ารู้จากประสบการณ์ของข้าเองและจากการสอบอารมณ์ของผู้ปฏิบัติคนอื่นๆพอสรุปได้3ประการใหญ่ๆคือ 1. ระลึกชาติได้ 2. เห็นกฎแห่งกรรม และ 3. เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้ ซึ่งประการสุดท้ายนี้สำคัญที่สุด เพราะถ้าเราสามารถแก้ปัญหาของตัวเราเองได้ก็ไม่ต้องไปวิ่งหาพระให้รดน้ำมนต์หรือวิ่งไปหาหมอดู เราต้องเป็นหมอดูให้ตัวเองมันถึงจะถูก นี่แหละประโยชน์ของกรรมฐานอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่มานั่งหลับหูหลับตาเพื่อจะไปสวรรค์นิพพานอย่างที่ชาวบ้านเขาพูดกัน เมื่อใดที่ยังไม่เกิดปัญญายังแก้ปัญหาชีวิตให้ตัวเองไม่ได้แล้วจะไปสวรรค์นิพพานได้ยังไง ที่ข้าพูดมานี่เองเห็นด้วยไหมล่ะ หนูยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็เลยยังตอบไม่ได้หลวงลุงช่วยอธิบายหน่อยสิฮะว่าทำไมถึงต้องให้ระลึกชาติได้แล้วระลึกได้กี่ชาติ จะกี่ชาติก็ไม่สำคัญหรอกแต่อย่างน้อยๆก็ขอให้ระลึกชาติปัจจุบันได้ อย่างเช่นลูกที่เกเรไม่เชื่อฟังพ่อแม่ หรือชนิดที่เถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟาก พอมาเข้ากรรมฐานได้ 2-3 วันก็ระลึกชาติได้เลย คือเมื่อจิตสงบก็นึกย้อนไปในอดีตที่เคยทำไม่ดีไว้กับพ่อแม่ บางคนถึงกับร้องไห้โฮออกมา บอกว่ากลับบ้านไปนี่จะต้องไปกราบเท้าขอขมาโทษพ่อแม่ หรือคนที่เคยด่าเมียเคยทุบตีเมียพอมาเข้ากรรมฐานเมื่อจิตสงบก็จะรู้บุญคุณเมียคิดว่ากลับไปบ้านจะต้องไปกราบเมียอย่างนี้เป็นต้น จริงหรือฮะหลวงลุงแล้วหลวงลุงรู้ได้ยังไงฮะ ก็เขาบอกข้านะสิ บางคนถึงกับร้องไห้พูดว่าหลวงพ่อครับผมมันชั่วช้าสารเลวเสียเหลือเกิน ข้าก็ถามว่าชั่วยังไงล่ะโยม เขาก็ตอบว่าชั่วที่ชอบด่าเมียชอบเตะเมียแทนลูกฟุตบอลนะครับต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วกลับไปนี่ผมจะไปกราบเมีย บังเอิญวันที่เขาจะกลับเมียเขามารับเองเชื่อไหมพอเขาเห็นหน้าเมียเขาคลานเข้าไปกราบเลยกราบต่อหน้าข้าด้วย เมียเขาก็งงว่าเอ๊หลวงพ่อสอนผัวฉันยังไงนะกลายเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนเห็นฉันเป็นลูกฟุตบอลแต่เดี๋ยวนี้กลับเห็นฉันเป็นพระไปซะแล้ว นี่เมียเขาแอบมาเล่าให้ข้าฟังอย่างนี้ เองเห็นหรือยังล่ะว่าคนมาเข้ากรรมฐานน่ะระลึกชาติได้แบบนี้แหละ แหม หนูนึกว่าระลึกชาติแต่ครั้งอดีตได้เป็นต้นว่ารู้ว่าชาติก่อนเคยเกิดที่ไหนเป็นใครอะไรทำนองเนี้ย แบบนั้นก็ได้แต่ต้องฝึกนานหน่อยมีหลายคนที่เป็นอย่างที่เองว่า แล้วพวกเขาระลึกได้กี่ชาติฮะ บางคนก็ชาติเดียวบางคนก็สองชาติที่มากที่สุดก็5 ชาติดูเหมือนจะเป็นแม่ชีก้อนทองที่ระลึกได้5 ชาติ แล้วหลวงลุงล่ะฮะ ระลึกได้กี่ชาติ เองจะรู้ไปทำไมข้าไม่อยากอวดอุตริมนุสธรรม ก็ถ้าหนูรู้จะได้ปฏิบัติให้มากกว่าหลวงลุงจะให้ระลึกได้มากกว่าหลวงลุงสัก10 ชาติ งั้นเองก็ต้องปฏิบัติจนสามารถระลึกได้17ชาติจะไหวเหรอ ไม่ไหวแน่หนูก็พูดไปอย่างนั้นเองแค่ชาติเดียวก็คงไม่ไหวแต่อย่างน้อยๆหนูก็ได้รู้ว่าหลวงลุงระลึกชาติได้7ชาติพูดอย่างผู้ชนะ แหมเองนี่มันกะล่อนจริงๆให้ตายสิ อุ้ยจะตายไปทำไมล่ะหลวงลุงมีหลานน่ารักอย่างอีขุนทองยังไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ หนุ่มวัย21พูดเสียงอ่อนเสียงหวาน ท่านพระครูรีบโบกไม้โบกมือห้าม พอแล้วพอแล้วขืนเองพูดมากกว่านี้ข้าคงลมจับแน่ๆพอก็ได้ฮะแต่หลวงลุงต้องอธิบายประโยชน์ข้อที่2ให้หนูฟัง คือที่ว่าเห็นกฎแห่งกรรมนั้นเป็นยังไงแล้วทำไมถึงมีประโยชน์ ก็ทำไมจะไม่มีประโยชน์ล่ะเพราะมันทำให้เราสามารถตัดเวรตัดกรรมลงได้ดังที่พระท่านว่า เวรจะหยุดก็ต้องหยุดจองเวร พระที่ไหนฮะ ใช่ที่วัดป่ามะม่วงหรือเปล่า นี่อย่าเพิ่งแซวถ้าอยากจะฟังก็ห้ามแซว ฮั่นแน่หลวงลุงก็พูดคำทันสมัยเป็นด้วย แต่ว่าคนที่เขาพูดอย่างนี้ต้องเป็นวัยรุ่นนะฮะอย่างหนูเนี่ย ทำไมข้าจะพูดไม่ได้ข้าก็วัยรุ่นเหมือนกันนี่นา รุ่นไหนฮะรุ่นแรกหรือแรกรุ่น ท่านพระครูตอบหน้าตาเฉยว่า รุ่นแรกแย้ม อ๋อ รุ่นแรกแย้มแย้มฝาโลงใช่ไหมฮะ เออน่ะแย้มอะไรมันก็เรื่องของข้าเองจะฟังต่อหรือไม่ฟัง พูดอย่างรำคาญเจ้าหมอนี่มันน่ารำคาญเสียจริงๆฟังสิฮะนิมนต์อธิบายต่อเถิดค่ะว่าการเห็นกฎแห่งกรรมมันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อันนี้ข้าตอบไปแล้วจึงไม่ขอตอบอีก ท่านเล่นตัว ก็หนูยังไม่เข้าใจนี่ฮะว่ามันตัดเวรตัดกรรมได้ยังไง ได้ยังไงนะหรือ เอาอย่างนี้นะเจ้าขุนทองข้าจะยกตัวอย่างเรื่องจริงให้เองฟังสักเรื่องหนึ่ง แล้วเองไปคิดหาคำตอบเอาเองก็แล้วกัน คือลูกศิษย์ข้าคนหนึ่งชื่อสนธยาเขารวยมากมีเงินเป็นร้อยๆล้าน แล้วเขาก็เป็นคนมีอัธยาศัยดี ชอบทำบุญกุฏิหลังนี้เขาก็เป็นคนสร้างให้ข้า ที่วัดนี้เข้ามาทำบุญไว้เยอะ ถ้าคิดเป็นเงินก็หลายล้าน แต่เองเชื่อไหมว่า พอเขาตายไปกลับไปตกนรก คนทำบุญเป็นล้านล้านแต่ไปตกนรก ท่านย้ำประโยคสุดท้าย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะฮะ ถามอย่างสงสัย ก็เพราะเขาไม่เอากรรมฐานนะสิ ข้าเห็นหน้าเขาครั้งแรกก็เห็นกฎแห่งกรรมว่านายคนนี้จะต้องถูกฆ่าตาย เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาตามเอาชีวิตเพราะชาติที่แล้วไปฆ่าเขาไว้ ข้าก็บอกเขาว่า สนธยาเธอมีเคราะห์นะให้มาเข้ากรรมฐาน15 วันเพื่อจะสะเดาะเคราะห์ เขาก็บอกว่าไม่มีเวลางานยุ่ง ข้าบอกครั้งที่สองเขาก็อ้างงานยุ่งอีก ข้าเลยเล่าให้เขาฟังต่อหน้าเมียเขา เมียเขาเชื่อแต่ตัวเขาไม่เชื่อ เพราะครั้งที่สามข้าก็พูดกับเขาว่า สนธยา วางมือเรื่องงานไว้ก่อนได้ไหมเธอจะหาเงินไปถึงไหนกัน ลูกเต้าก็ไม่มีเงินทองที่เธอมีอยู่ขณะนี้ใช้ไปตลอดชีวิตก็ไม่หมด ขอให้ห่วงตัวเองบ้าง มาเข้ากรรมฐานเสีย เขาก็อ้างว่าไม่มีเวลาอีกเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องที่ข้าบอกข้าก็ไม่รู้จะช่วยเขาได้ยังไง ก็เลยต้องปล่อยไปตามกรรม หลังจากนั้นอีก3 วันเมียกับแม่ยายเขาก็มาร้องห่มร้องไห้บอกว่านายสนธยาถูกยิงตายเสียแล้วและข้าก็รู้ว่าเขาต้องไปตกนรก ทำไมถึงต้องตกนรกล่ะฮะคนทำบุญเป็นล้านๆน่าจะได้ไปสวรรค์มีวิมานสวยๆมีนางฟ้างามๆเป็นบริวาร แล้วแบบนี้จะเรียกว่าทำดีได้ดียังไงล่ะฮะ นายขุนทองรู้สึกสับสน ท่านพระครูจึงอธิบายว่า กรรมที่ทำให้นายสนธยาไปตกนรกไม่ใช่เพราะเขาทำบุญเป็นล้านๆหรอกเจ้าขุนทองแต่เพราะเขาดับจิตขณะที่โทสะครอบงำ เขาอาฆาตคนที่มายิงเขาแล้วก็ตายลงขณะที่จิตเป็นอกุศลคือมีโทสะ ถ้าจะจัดเข้าในประเภทของกรรมก็เรียกว่าอาสันนกรรม แล้วถ้าเขามาเข้ากรรมฐานเขาก็จะไม่ถูกฆ่าตายใช่ไหมฮะ นายขุนทองถาม มันก็ไม่แน่เสมอไปแต่ที่แน่ๆคือเขาจะไม่ต้องไปตกนรกเพราะถ้าเขาตั้งใจปฏิบัติและอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรและบุญกุศลนั้นมีมากพอก็จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ จะไม่ตามมาฆ่าเขา แต่ถ้าบุญกุศลไม่มากพอและเขาจะต้องถูกฆ่าแน่ การเห็นกฎแห่งกรรมก็จะทำให้เขาเข้าใจอย่างถูกต้อง ว่าที่เขาถูกฆ่าตายนั้นเพราะเคยไปฆ่าเขาไว้ เมื่อเขามาทวงคืนก็ต้องใช้เขาไป เมื่อคิดได้อย่างนี้จิตก็จะไม่มีโทสะ ไม่มีความอาฆาตแค้นเคือง เมื่อดับจิตลงก็ไม่ต้องไปนรก แหมเขาน่าจะเชื่อหลวงลุงนะฮะทำไมหลวงลุงไม่ดลจิตดลใจให้เขาเชื่อล่ะฮะ หลานชายแสดงความคิดเห็น ก็ข้าไม่ใช่ผู้วิเศษนะสิแต่ถึงกระนั้นก็พยายามช่วยเขาจนสุดความสามารถของข้าแล้ว ก็ต้องปล่อยไปตามกรรมของเขา ฟังหลวงลุงเล่าแล้วหนูชักอยากปฏิบัติเหมือนกันแต่ใจมันยังไม่ถึง หนุ่มวัย21ว่า ยังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเอาไว้ถึงเมื่อไรค่อยมาบอกข้า แล้วข้าจะสอนให้ด้วยตัวของข้าเองเชียวแหละ ขอให้บอกเถอะ ไม่หรอกค่ะถ้าหนูจะปฏิบัติก็จะไม่ให้หลวงลุงสอนหนูจะให้หลวงพี่บัวเหียวสอน ทำไมล่ะใครๆเขาก็อยากให้ข้าสอนกันทั้งนั้น มีเองนี่แหละที่มาแปลกกว่าเพื่อน ก็หลวงลุงแก่แล้วหนูชอบเรียนกับคนหนุ่มๆอย่างหลวงพี่เรียนกับลุงลุงไม่เอา ก็ถ้ามันยุ่งยากนักก็อย่าเรียนเลยดีกว่า ท่านพระครูพูดอย่างรำคาญฮ่าหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่เรียนดีที่สุด ดีๆน่ะระวังจะเป็นอย่างในสนธยาก็แล้วกัน ท่านพระครูว่า ฮะถ้าต้องเป็นอย่างนั้นหนูค่อยเรียนนิมนต์หลวงลุงขยายความประโยชน์ข้อสุดท้ายเถิดฮะ หลานชายประนมมือขึ้นนิมนต์ หลวงลุงจึงพูดว่า ข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดฮ่าทราบแล้วหลวงลุงบอกเมื่อกี้นี้ คนฟังพูดขัดขึ้น เจ้าขุนทองถ้าเองอยากฟังก็จงหุบปากเสีย ท่านสั่ง ไม่เสียฮ่าปากหนูดีไม่เสีย หลวงลุงลองจับดูก็ได้ไม่เน่าไม่เสียตรงไหนเลย หลานชายอดยั่วไม่ได้ จะฟังหรือไม่ฟัง ท่านพระครูเริ่มจะหมดความอดทน ฟังฮ่าหลวงลุงว่าไปได้เลยฮ่า ท่านพระครูจึงพูดต่อไปว่าที่ว่าสำคัญเพราะมันเป็นจุดหมายของการปฏิบัติกรรมฐานและเป็นจุดยอดของไตรสิกขา ซึ่งได้แก่ศีลสมาธิปัญญา การปฏิบัติมีจุดหมายอยู่ที่ปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ก็ถือว่าบรรลุจุดประสงค์ของการปฏิบัติ สวรรค์นิพพานจะมาเองโดยไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน แล้วมีตัวอย่างไหมฮะคือหนูหมายถึงคนที่เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้นะฮะ มีสิแต่ก่อนอื่นเองต้องเข้าใจเสียก่อนว่า ปัญญานั้นมีสองระดับคือโลกิยปัญญากับโลกุตตรปัญญา ถ้าปฏิบัติได้แค่โลกิยปัญญาก็จะแก้ปัญหาทางโลกได้ แต่ถ้าถึงโลกุตตรปัญญาก็จะตัดกิเลสตัณหาทั้งปวงได้และจะบรรลุถึงพระนิพพานคนที่ข้าจะยกตัวอย่างนี้ได้โลกิยปัญญา คือนายวิกโก้ที่ข้าเคยเล่าเมื่อคราวที่แล้วนั่นแหละ ที่มาบวชที่วัดนี้เมื่อปีพ.ศ. 2512 แล้วหลวงลุงว่าเทศเก่งเทศแบบปุจฉาวิสัชนาก็ได้ใช่ไหมฮะ นั่นแหละคนเดียวกันนี่แหละ คือตอนมาบวชอยู่ที่นี่คู่รักของเขามาเยี่ยมเป็นคนไทยและเรียนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์ด้วยกัน เขาก็มาถามข้าว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเนื้อคู่เขาหรือเปล่า ข้าก็บอกว่าอยากรู้ต้องปฏิบัติให้มากๆจะรู้คำตอบได้เอง ที่จริงข้าเห็นกฎแห่งกรรมของเขาแล้วว่าพ่อคนนี้ต้องได้เมียง่อย แต่ข้าไม่พูดออกมาเขาก็เชื่อข้าเร่งปฏิบัติใหญ่ วันหนึ่งก็มาบอกข้าว่า หลวงพ่อครับเมืองไทยอากาศร้อนยุงก็ชุมผมอยู่ไม่ได้แน่ ถ้าผมแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ผมต้องอยู่เมืองไทย คงไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะไม่คิดถึงเขา รักไม่ยุ่งมุ่งแต่ภาวนา ข้าก็บอกดีแล้วขออนุโมทนาด้วย ต่อจากนั้นอีกหลายวันเขาก็มาบอกว่าหลวงพ่อครับผมเห็นเนื้อคู่ของผมแล้วเนื้อคู่ผมเป็นง่อยครับ ข้าก็ปลอบใจเขาว่าไม่ต้องเสียใจถึงจะเป็นง่อยแต่เขาก็เป็นคนดี พอเขาสึกออกไปก็ไปได้แต่งงานกับคนง่อยจริงๆเป็นคนฟิลิปปินส์แต่สอนภาษาจีนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ยังเคยพามาที่นี่เมื่อ2 ปีที่แล้ว ข้าก็จำชื่อเมียเขาไม่ได้ ขาแกเสียไปข้างหนึ่งเห็นว่าเป็นโรคอะไรนะ OOAA นี่แหละเป็นมาแต่กำเนิด โปลิโอมั้งฮะหลวงลุง ใช่ใช่เขาเรียกว่าโปลิโอถูกของเอง เอ้ยเจ้าสมชายหายหน้าไปไหนนะ หมู่นี้ไม่ค่อยได้พบหน้าค่าตาเลย ท่านถามหาคนเป็นลูกศิษย์ นั่นแหละจีบสาวอยู่บ้านเหนือโน่นอีกหน่อยหลวงลุงก็จะได้ลูกศิษย์สะใภ้แล้ว นายขุนทองว่า อะไรของเองลูกศิษย์สะใภ้ แหมหลวงลุงเนี่ย เมียของลูกศิษย์ก็ต้องเรียกว่าลูกศิษย์สะใภ้สิฮะ ชายหนุ่มอธิบาย อ้ออย่างนั้นหรอกหรือ แล้วเองล่ะเมื่อไรจะมีหลานสะใภ้ให้ข้า ไม่ใช่หลานสะใภ้ฮะหลานเขยต่างหากแล้วคนพูดก็หัวเราะคิกคิก